ไอไม่สามารถใช้ชีวิตกับใครได้นอกจากคนคนนี้ วูดดี้เผยคำพูดสุดซึ้งถึงโอ๊ตในวันฉลองวิวาห์ทั้งซาบซึ้งทั้งอบอุ่น
ความรู้สึกไอตอนนี้คือไอไม่สามารถใช้ชีวิตกับใครได้นอกจากคนคนนี้ ไอทะเลาะกับคนคนนี้ทุกๆวัน แต่ไอก็ไม่อยากทะเลาะกับใครนอกจากคนคนนี้
รัก สิบแปด ปียังลึกซึ้งไม่เคยเปลี่ยนจนสู่วันแต่งงานที่ทั้งคู่ต่างรอคอยกับงานฉลองวันวิวาห์สุดชื่นมื่นในครั้งที่สามได้เริ่มต้นขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ใจกลางหอพารากอน ยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะฮอใหญ่รับแขกได้นับพันคน มาพร้อมจอขนาดยักษ์ที่เห็นสองเจ้าบ่าวกันทั่วทั้งงาน กับชื่องานสุดวิเศษ Wonderland ที่พิธีการและโมเมนต์ต่างๆเกิดขึ้นอย่างน่าประทับใจในทุกๆวิเลยทีเดียว
Two, three.
บรรยากาศในงานนั้นทั้งสนุกสนาน คอนเสิร์ตจากเหล่าคนดังได้มาโชว์ของกันบนเวทีอย่างไม่มีใคร